ได้เสร็จสิ้นกันไปแล้วครับสำหรับกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเสริมสร้างผู้ประกอบการ SME OTOP ด้าน e-commerce e-commerce Startup ติดอาวุธผู้ค้าสู่สนาม e-commerce และเตรียมความพร้อมสู่ AEC โดยกิจกรรมในครั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน หรือ ETDA ได้จัดหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจให้กับผู้ประกอบการกว่า 50 รายที่เข้าร่วมอบรม โดยวัตถุประสงค์ของการอบรม e-Commerce StartUp ได้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการ e-commerce ของไทย ในการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ และสนับสนุนการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อีกทั้งยังต้องการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเกิดความตระหนักถึงการพัฒนาเว็บไซต์ที่มีมาตรฐาน ความน่าเชื่อถือ และมั่นคงปลอดภัย อันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมออนไลน์ของผู้บริโภค ETDA ขอขอบคุณผู้ประกอบการกว่า 60 กิจการ ที่ให้ความสนใจเข้าอบรมรุ่นแรก โดยเราจะจัดอีก 3 ครั้งในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ www.etda.or.th เรายังเปิดรับสมัครไปถึงสิ้นเดือนตุลาคมครับ